ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะ ผมจะมาพาแจกผลนะครับผมมีเดี๋ยวซูมกันก่อน ผมมีอยู่2ผลนะครับที่จะแจกนะ ผมมีอยู่2ผลคือตอนนี้ผมหาคนไม่เจอนะครับ ผมมี2ผลที่จะแจกท่านผู้ชมนะ มี2ผลนั่นก็คือ มีผล ผลอะไรวะ ผลไฟ1อันนะฮะ ผม กำลังจะไปฟาร์มที่ เกาะหิมะนะ แล้วผมดันไปเจอที่แบบผลเกิดใต้ต้นไม้อะครับ ผมเจอแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ไงผมไม่ได้คิดว่าตอนนั้นจะถ่ายไง แต่พอได้แล้วว่าก็จะแจกคนอื่นดีกว่าปะเพราะ ผมไปดูใน YouTube มาแล้วว่าผลอะไรดีกว่า ผลแสงกับผล ไฟนะฮะก็คือผลแสงอันดับ1นะถ้าเป็นผลปืนนะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ผลแสงตลอดนะ ตอนนี้คือเป็นการแจกผลนะครับผมคือไม่มีคนเข้ามาเลยนะ เอาจริงนะครับตอนนี้ก็ เป็น ผมไปสุ่มอีกผลมาก็เป็นผลหนามนะ ไม่มีใครอยากได้หรอกครับผมไม่ค่อยชอบเหมือนกัน เราก็จะแจกทั้งสองผลนะใครมาทันก็จะให้ อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมที่ผมได้ไม่นานมานี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปตามหาคนกันนะผู้ชม <coughs> ผมเป็นไข้นิดหน่อยนะ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน ตรงนี้มีคนไหมเอ่ย ผมไม่ได้สุ่มนะครับผมสุ่มได้ผลหนามนะ บอกไว้ก่อนคือผมไม่ได้สุ่มนะผลไฟจริงๆ ผมสุ่มได้ผลหนามนะครับผม ตอนนี้หาเงินไป 200,000ไม่พอนะครับผมเก็บไว้นะ เผื่อได้ซื้อพวกผลอื่นๆนะ ไปเราไปดูกันว่ามีผลอะไรที่ขายบ้าง นี่นะฮะดูได้จากตรงนี้เลย มาดูกันครับว่ามีผลอะไรขายบ้าง มันยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เนี่ยผมว่าจะซื้อผลเนี้ยแต่ผมจะดันได้แล้วผลไฟ ก็เดี๋ยวเราไปตามหาคนที่อยากได้ผลกันครับใครอยากได้ผลไฟนะต่อไปเดี๋ยวเราไปตามหากันนะผู้ชม เฮ้ยคนปะนะไม่ใช่ เฮ้ยใครอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตายตาย น่าจะมีคนนะครับผม เสียดายนะคนที่ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยเด้อ เพราะว่าผมแจกแค่คนที่อยู่ในแมปนี้เท่านั้นนะครับ ผมเห็นคนอยู่ข้างบนนั้นนะนี่ไง ใครมีผลแสงนะคะจะขึ้นมาตรงนี้ง่ายมาก แต่ถ้าไม่มีผลแสงก็ขึ้นเกาะอันนั้นให้ได้นะเกาะตรงนั้นนะเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมชี้เมาส์ไป เป็นเกาะตรงนี้นะคะใครอยากขึ้นไปตรงนี้มันจะมี มันจะเป็นต้นไม้สองต้นแล้วก็มีสุสานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วมันก็จะเป็นแบบว่า มันจะให้ยิงเมฆนะคะเพื่อที่จะ เป็นประตูมิติเพื่อวาร์ปมานะฮะผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะ มาหาคนกันนะผู้ชม ไม่เห็นมีคนเลย ผมกลัวหนูพวกนี้ ผมยังเวลแค่163แต่ มันอยู่ไหนวะ ไม่ได้ด่านะหมายถึงว่ากำลังตกใจว่าเพื่อนมันอยู่ไหนวะ อันนี้เป็นห้องแบบว่าแมปทั่วไปนะไม่ใช่แมป VP นะ เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่หนูอันนั้น ห่านหนู แล้วคนอยู่ไหนน่าจะอยู่เกาะนู้นมั้งไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ยอันนั้นใช่คนปะ ใช่คนหมายถึงว่า อ๋อไม่ใช่ เป็นคนแต่หมายถึงว่าเป็นผู้เล่นไหมเมื่อกี้เป็น NPC แบบว่า เอ้ยไม่ใช่ อ๋อเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยท่านผู้ชม ที่จริงว่าจะเก็บผลไฟไว้แหละ แต่มันเก็บไม่ได้นี่นะฮะเดี๋ยวมันให้ทำลายแบบนี้นะใช้อะไรก็ได้นะให้มันทำลาย แต่บางอย่างมันก็จะไม่แตะนะฮะพอลงไปปุ๊บมันจะวาร์ปไปเลยนะแต่ผมไม่ลงหรอก ผมกลับมาแล้ว เพื่อนหายไปไหนวะ มันต้องอยู่แถวนี้แหละตังหายแล้วตรงนี้ อ๋อเจอ ผมชอบจะขึ้นมาเก็บพวกตังตรงนี้นะ นี่300,000แล้ว แต่ยังหาเพื่อนไม่เจอ ผมเวล160กว่าผม มาดันตรงนี้นะเวลที่จริงผมเวล150แล้วผมก็มาดัน แต่ผมขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวไว้ค่อยเสาร์อาทิตย์หน้าค่อยมาดันนะฮะวันนี้วันพฤหัสแล้วอีกวันเดียวอีก พรุ่งนี้แม่ผมจะให้ไปโรงเรียนแต่ผมยังไม่หายแม่ผมไม่ได้บังคับนะแต่หมายถึงว่าแม่ผมอยากให้ไปเรียนกับท่านเพื่อนเขานะ ผมก็จะไปนะครับผม แต่มันก็เริ่มหายแล้วแหละท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะลิงกันเลย คลิปเก่ายังไม่ได้ลงเลย ไม่มีคนเลยเหรอ มันยังมีคนอยู่ในแมปนี้มั่งโอ้โห โอ้โห เวลาผมจะแจกเนี่ยมันจะไม่เจอคนเท่าไหร่เลยนะ โอ้ยกระโดดไม่ได้ คนหายไปไหนหมดท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปล่อยเมาส์แป๊บนะเหนื่อยครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิวคอมแบบว่าใช้อะไรตั้ง <coughs> ขออนุญาตนะครับ <coughs> ไม่ขออนุญาตนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวแบบว่าเอาเมาส์ตั้งตรงไหนคีย์บอร์ดตั้งตรงไหนไม่บอกนะครับหยอกหยอก ถ้าอยากรู้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ขอหาคนก่อนนะฮะ คือเหลือในแมป3คนเองนะสี่คน มันจะหาทั่วแมปยังไงก่อน แมปต้องกว้างเฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เสียงอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวปิดฮาคิก่อน ขี้เกาะขี้เกาะ เอ้า สรุปนี่จะหาคนเจอไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเซฟกันก่อน ที่จริงผมเจอตรงไหนรู้ไหมเดี๋ยวผมพาไปนะฮะที่จริงผมว่าจะไปฟาร์มเงินนะฮะ ที่จริงผมได้42,000 342,000 กว่าๆนี่แหละ ผมว่าจะดันให้มันถึง 350,000นะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นตามที่คาดแล้วผมกำลังจะไปฟาร์มแหละแต่แบบว่าผมดันไปเจอผลไฟก่อนไง ผมดันไปเจอผลไฟก่อนผมก็เลยว่ะ แล้วค่อยฟาร์มทีหลังเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันก่อนคิดแบบนี้นะ เราคิดแบบนี้นะฮะ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยผมคิดว่าเจอผลไฟแล้วค่อยไปดันละกันนะเนี่ยผมว่าจะมาฟาร์มตรงนี้มันได้10,000อะทีละหมื่นทีละหมื่นนะ เนี่ยนะครับผมเจอผลตรงนี้นะ นี่ผลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันเกิดตรงนี้เป๊ะๆเลย คือแบบผมก็ตกใจนะครับว่าเอ้าเกิดได้ไง ผมไม่คิดเลยว่าผมมาจากเกาะนั้นนะเกาะลอยฟ้า แล้วผมก็ว่าบินมาตรงนี้ แล้วก็เจอมันตรงนี้แล้วผมก็เดินเข้าไปเก็บแล้วมันก็ขึ้นอะไรแดงๆบนหัวก็ไม่รู้ มันเขียนว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะแล้วผมก็มายืนตรงนี้ตรงนี้ กลัวคนมาแย่งไง <laughs> ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะลิงกันเลยป่ะ ยูฮู ได้ผลแสงมาตอนนั้นคือดีใจมากเลยนะไม่ได้ถ่ายคลิปเสียดาย ถ่ายเสร็จแล้วเราก็ไปดูโดเรมอน แล้วเล่นเกมไปด้วยโดเรมอนไปด้วยครับใครเคยทำนะ บอกมานะท่านผู้ชม ไม่เจอคนเลยอ่ะ ไม่ได้อยากสู้ด้วยนะอยากแจกผลเนี่ย ไม่รู้มีผลไหมทำไม เฮ้ เขาหายไปไหนกันหมดอ่ะ เดี๋ยวมาดูค่าหัวกัน รู้ตึงมากนะเนี่ย แต่ตอนนี้เขาอยู่ไหน ประเด็นคือคนเขาหายไปไหนกันหมดท่านผู้ชม จะได้แจกไหมเนี่ยผลมันเนี่ย ถ้าออกเกมแล้วผลมันจะหายไหมบอกผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าไอคลิปเนี้ย คอมเมนต์ใต้ ลิงก์ แป๊บนึงนะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเลยนะ บอกผมด้วยว่า ถ้าเราออกจากเกมแล้วผลมันจะหายไหมผลในตัวแบบว่าที่ยังไม่ได้กินน่ะ ถ้ามัน ยังไงผมจะไม่แจก ถ้ามันไม่หายนะ แต่ผมจะลงคลิปนี้ไปก่อน ที่จริงอะคลิปที่แล้วผมยังไม่ได้ลงอะเสียดาย แต่ตอนนี้ผมน่าจะลงไปแล้ว นี่มันมีเกาะนี้นะฮะที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นี่ ประมาณนี้เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเกาะที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะ มันจะเป็นเกาะสีมันมีกล่องสีม่วงนะ แม่ผมยังไม่เลิกงานนะครับก็เลยถ่ายคลิปได้ ไม่งั้นในถ่ายไม่ได้หรอกแม่จะบอกว่าโอ้ยเสียงดังนอนนอนนอน ผมก็ไม่กล้าขัดคำสั่งแม่ ก็เลยไม่ได้ไม่ก็เลยช่วงค่ำๆไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ช่วงเช้าๆก็ขาดแต่ดันเวลจากเวล80นี่แหละเฮ้ย มันต้องมีคน อุ้ยไม่ใช่ว่ะ ผมต้องการเจอคนอ่ะ อะไรเนี่ย ที่อยากเจอคนนะไม่เจอ เดี๋ยวคลิปหน้านะใครไปดู ผมอยากจะสอนคนที่ไม่รู้จักนะคะว่าผ้าคลุมนี้ผมเอามาจากไหนนะ นี่เลยนะฮะเราต้องฆ่าบอสตัวนี้นะ จนกว่ามันจะสุ่มออกให้เรานะผมสู้ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันเนี้ยหมายถึงว่า สู้แล้วก็แบ่งเวลา แบบว่าเมื่อวานเนี่ยผมเล่นแค่ประมาณ จนขึ้น จน ผมมาเมื่อเช้าดิ ผมได้เมื่อเช้านี้ ผมได้ช่วงเย็นๆนะท่านผู้ชม ผมจะตามหาทุกเกาะ เกาะไหนมันจะมีคนมาดูกัน ปิ้ว ต่อไปจะเป็นเกาะมารีเล็ก มารีเล็กนะ มารีฟอร์ดเล็กนะ นี่ฮะ มีคนไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย วาย วาย เอ้ย ครูดาว ตายก็ค่ะคุณ รอดแล้วท่านผู้ชม ผมขอพักฟาร์ม Energy แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่พัก Energy เสร็จ อ้าว ตกแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนที่ Energy เสร็จเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวมานะ สักพัก ก็ตอนนี้เนี่ย ตัดมาถึงตอนนี้นะ Energy ผมใกล้เต็มแล้วนะ แต่ผมจะมาให้มันเต็มนะครับ ขี้เกียจรอแล้ว คือท่านผู้ชมครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดนะ มันอยู่แถวเนี้ย เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ยครับ มันอยู่ไหนวะ น่ะ ได้ยินอีกแล้ว มันต้องอยู่เกาะไม่ใกล้ไม่ไกลแน่เลย ไปแล้วเราไปเกาะนี้กันต่อ น่าจะเป็นเกาะนี้มั้ง อันนี้มันเกาะกลางนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใช่เกาะนี้ปะ ไม่ใช่ เกาะนี้อะ ก็ไม่ใช่เหมือนเดิม ท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงจริงๆนะ มันไปไหนวะ มันคงไม่ได้อยู่เกาะมารีฟอร์ดเล็กหรอกเนาะ น่ะ เสียงใกล้มาก มันอยู่ไหนอะ เราไปเกาะกลางกันดูก่อน เฮ้ย ไม่ใช่เกาะกลางแล้วนี่ อ๋อ นี่เกาะกลางแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูเกาะบาร์กี้กันก่อน อยู่นี่หรือเปล่าอ่ะ ผมจะตามหาเขาให้เจอนะครับ เฮ้ยฝั่งโจรสลัดเข้ามา4 คนแล้วนะ แต่ก็ยังหาชายหนุ่มคนนั้นไม่เจอ เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยแชงหลับปะ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ ขออภัยในความกระตุกและความที่ไม่ค่อยมีเสียงและเสียงเบานะ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยในการเสียงดังด้วย เอาเมื่อกี้ สรุปคนมันอยู่เกาะไหนวะเนี่ย เฮ้ย น่า มันอยู่เกาะเนี้ยแหละ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย หาย เอาหาย ไปไหนแล้ว อยู่ไหนอะ เอาไปไหนแล้ว ผมเห็นเขาถือผลวิกมัมหรือเปล่าเมื่อกี้ เอ้าไปไหนแล้ว เอาท่านผู้ชม คนหาย What the เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ ก็ ได้ยินอีกแล้ว มันเหมือนคนตามเลย แต่แค่เราไม่เห็นตัวมันแค่นั้นแหละ เอ้ย นู่นไง นั่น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  นั่นไง นั่นนั่นน่ะ เจอแล้ว2 คน ก็ตอนนี้จะเหลืออีกคนหนึ่งที่เรายังไม่เจอนะ เฮ้ เอ้ย เฮ้ย นี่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  เอาไหม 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 เอา หาคนที่อยากได้นะฮะ เอาไหม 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 เอาปะ เฮ้ย ตอบหน่อย เอาไหม ให้ เออ เหลือผลหนาม อ่ะผมทิ้งเลยแล้วกันนะ คนหนาไม่น่าจะมีใครชอบนะ นี่ผมให้คนนี้ไปแล้วนะครับผม นี่คนนี้คือคนที่ได้ผลไฟนะ ถ้าเขาอยู่ในช่องนะ ถือว่าถ้าเขาอยู่ในช่องเรานะ ถือว่า เขาเป็นหนึ่งในคนในช่องแล้วนะ นี่นะฮะดูชื่อไว้นะ เขาชื่อว่า พีอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้นะครับ นี่ ถ้าน้องคนนี้อยู่ในชื่อนี้นะครับ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปพี่ได้นะ เจอน้อง อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบายนะครับ